เอาล่ะ สวัสดีทุกคน ในวันนี้เรามีข่าวมาจากหน่วยข่าวกรองส่งตรงมาถึงเรา มันเป็นข่าวเกี่ยวกับโจรปล้นขนมปังเมื่อหลายสัปดาห์ก่อนที่ผ่านมา ในสัปดาห์ก่อนนั้น พวกมันได้จับตัวประกันเพื่อแลกเปลี่ยนกับขนมปังจากฝั่งเรา แต่หลังจากนั้น หลังจากการเจรจาที่ไม่สำเร็จ ในทางผู้ก่อการร้ายได้ทำการปล้นหมู่บ้านและจับชาวบ้านเหล่านั้นเป็นตัวประกัน และเท่านั้นยังไม่พอ ยังมีการใช้แรงงานเพื่อทำการผลิตขนมปังอีกด้วย เอาล่ะมิตรสหาย ไปเก็บข้าวของให้เรียบร้อย เรามีงานต้องทำด้วยกัน เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมชื่อแสงและสำหรับในวันนี้นะครับก็กลับเข้ามาสู่เกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมใน map ที่มีชื่อว่า Blackhawk Rescue Mission ไฟว์ กันอีกแล้วนะครับผมและสำหรับใน episode นี้ก็จะเป็น episode ที่ สอง แล้วนะครับหลังจากที่เราเล่นมาสอง episode episode หนึ่งกับอ่า episode ศูนย์นะครับรอบนี้ก็มาเป็น episode สองนั่นเองนะครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับหายหน้าหายตาจากอ่า map นี้ไปนานพอสมควรเลยนะครับผมสำหรับในวันนี้เนี่ยเรามีภารกิจนะครับผมตามที่ได้รายงานไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าทางหมู่บ้านนะครับหมู่บ้านอีกแล้วเลยทางหมู่บ้านในหุบเขานะครับตอนนี้โดนโจรปล้นขนมปังของเรายึดครองหมู่บ้านเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็จับชาวบ้านแล้วก็ ทั้งเด็กผู้หญิงคนแก่อะไรทั้งหมดเนี่ยก็โดนจับไปด้วยเลยนะครับแล้วก็เอาไปใช้แรงงานในการผลิตขนมปังให้กับพวกโจรนั่นเองซึ่งวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เราเหมือนเคยนะครับผมในการจัดการเจ้าโจรพวกนี้แต่ต้องบอกไว้เลยนะครับว่าการทำภารกิจในครั้งนี้เนี่ยยากกว่ารอบที่แล้วแบบเยอะมโหฬารมากๆเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ของภูเขานะครับแล้วก็มีทางเข้าทางออกไม่กี่ทางเท่านั้นไม่เหมือนหมู่บ้านทางทะเลทรายนะครับเพราะว่าทางหมู่บ้านทะเลทรายเนี่ยค่อนข้างที่จะมีตึกมีซอยมีอะไรเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ว่าในหุบเขานั้นไม่มีอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวมีแต่บ้านแล้วก็กองโจรและก็หุบเขาล้อมรอบนั่นเองซึ่งมันเป็นการยากมากที่จะเล่นคนเดียวฉะนั้นเลยในรอบนี้ผมจะเล่นแบบ safe จัดๆเลยมาเดี๋ยวไปจัด loadout กันก่อนนะครับจริงๆ loadout เนี่ยผมก็มีตั้งใจเอาไว้แล้วว่าจะเป็นแนวประมาณไหนนะครับอ่า codename ใส่ก่อนละกันผมใช้ชื่อว่าเดลต้าละกันครับรอบนี้ นะครับผมหลังจากที่เราเล่น Sandman ไปแล้วภารกิจทะเลทรายรอบนี้รอบนี้เป็นภารกิจบนป่าบนหุบเขาก็ต้องใส่ชุดธีมสีเขียวเปลี่ยน codename อะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ไปแต่งตัวกันเลยภารกิจในวันนี้นะครับก็คงจะนานนะผมผมคิดว่านานเพราะว่าเออมันอยู่ในหุบเขาไงแล้วทีนี้ผมอาจจะมองศัตรูข้าศึกอะไรเนี่ยไม่ครบเท่าไหร่มันอาจจะเคลียร์ช้านะครับผมฉะนั้นเลยผมจะเอา night vision ไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เดี๋ยวสภาพแต่งตัวเราออกจะออกมาเป็นยังไงนะครับก็ไปดูกันเลย let's go เอาละครับและสำหรับในตอนนี้นะครับก็จัดแต่งตัวอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับดูสภาพก็ออกแนวเขียวๆเอาอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ธงญี่ปุ่นมัน <laughs> มีธงญี่ปุ่นด้วยเหรอก็จะแต่งตัวสไตล์ประมาณนี้นะครับเพราะว่าเราไปทำภารกิจในโซนป่าแล้วก็โซนภูเขานะครับก็จำเป็นจะต้องใส่ลายพรางสีเขียวนะครับทำให้มองเห็นยากขึ้นแล้วก็ปืนหลักของเราเนี่ยใช้เป็น เอ็ม สิบหก เอ สี่ บ้างนะครับผมเพราะว่าเราจะพยายามที่จะใช้ปืนให้มันหลากหลายชนิดเข้าไว้นะครับผมแล้วก็ปืนนี้ไม่ค่อยได้จับแต่ว่ามันก็เป็นหนึ่งในปืนที่ดีอยู่ใช้ได้อยู่นะครับผมจากจากที่ลองใช้มาใน patch ที่แล้วนะแต่ว่าไม่รู้ว่า patch นี้เป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคประมาณนี้ปืนรองนะครับผมเป็น Glock สิบเจ็ดนะครับผมดั้งเดิมเลยไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเพราะว่าเหมือนจะไม่มีให้แต่งใช่ไหมเนี่ยมันแต่งไม่ได้ครับมันต้องซื้อก่อนปะผมไม่แน่ใจครับแต่ว่าประมาณนี้ละกันครับประมาณนี้โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มทำภารกิจกันได้เลย let's go เอาละครับก็มาดูสภาพนี่โคตรเท่มันก็จะแอบหล่ออยู่เหมือนกันนะเนี่ยตอนแรกคิดว่ามันจะเด๋อๆแต่ว่ามันก็ใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าแสงไฟมันดูแบบสว่างๆไหมหรือว่ามันมันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกแล้ววะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปฮอกันเลยดีกว่านะครับโอ้โหภารกิจ ตอนกลางคืนด้วยเหรอเนี่ย ตอนกลางคืนแต่ว่าเราเอา night vision มาครับเดี๋ยวลองเช็คเอ้ยยังไม่ได้เก็บของเลยโอ้เดี๋ยวมันรอบที่แล้วมันรอบที่แล้วนี่คือแบบว่าเราไม่ได้เอาพวกยาไปใช่ไหมเล่นโคตรยากเลยครับแต่ว่ารอบนี้ภารกิจมันยากกว่าเดิมครับฉะนั้นยาเป็นสิ่งที่จำเป็น มากๆเก็บอันนี้ด้วยครับระเบิด ไม่รู้เอาไปทำไมแต่เก็บไว้ก่อนครับแล้วก็ refill โอเคครับเดี๋ยวเราไปขึ้นฮอกันดีกว่าครับโอเคนะครับตอนนี้เราก็อยู่ระหว่างบนฮอเป็นที่เรียบร้อยเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> อยู่ระหว่างบนฮอคืออะไรวะเรากำลังอยู่ระหว่างการเคลื่อนย้ายกำลังพลไปทางหมู่บ้านนะครับซึ่งกำลังพลทั้งหมดของผมนั่นแหละก็มีผมอยู่คนเดียวยังไงล่ะเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่พื้นที่ภารกิจนะครับแล้วก็จัดการพวกมันไม่รู้ว่ามันจะยากขนาดไหนนะครับผมแต่ว่ามันก็ต้องลองดูใช่ไหมแต่ผมว่ามันยากมากๆเลยอะ ไม่รู้ว่าภารกิจนี้จะสำเร็จไหมนะการไม่การันไม่เขาเรียกว่าไม่การันตีนะครับความสำเร็จในรอบนี้ถ้าตายก็คือก็คือจบ <laughs> ก็คือจบแต่ว่าอย่างผมเนี่ยระดับผมเนี่ยตายยากแน่นอนครับโอเคหุบเขานี้ครับ แล้วแบบบรรยากาศแม่งเป็นมืดๆหมอกๆโอ้ยสภาพ โอเค landing ตรงนี้เลยแล้วกันครับ ก็ ภารกิจตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะอันตรายนิดหนึ่งครับตรงที่ว่าอ่ามันมีทางเข้าทางออกทางเดียวนะครับก็คือฝั่งนี้นั่นเองซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าผมลงจอดเฮลิคอปเตอร์ไปปุ๊บเนี่ยแล้วถ้าผมจัดการโจรเสร็จเนี่ยโจรมันก็จะมาจากฝั่งนู้นแล้วซึ่งทางออกผมก็อยู่ทางนี้ทางเดียวกันเลยนี่หว่าเรียบร้อย ไม่รู้ว่าจะรอดไหม <laughs> ดูสภาพแล้วไม่น่ารอด โอเคกดเปิดประตูหลังครับ แล้วก็กดออกได้เลย มา รอดไม่รอดไม่รู้แต่ฮอผมเนี่ยจะรอดหรือเปล่า โอเคครับ ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไหนขอดูหน้างานหน่อยซิหน้าตาเป็นยังไง โอเคมี ACOG แบบว่าโคตรจะดี แล้วก็มี night vision ที่โคตรจะดี เปิด night vision ไปก่อนครับ แล้วก็เดินลาดตระเวนดูก่อน หาสำรวจข้าศึกก่อนแป๊บหนึ่ง ผมว่าเมืองนี้มันไม่ธรรมดา มันไม่ธรรมดา มันต้องมีอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลใช่ไหมเฮ้ยทุกคน ทุกคนครับ มันกำลังจะเช้า ซึ่งนั่นดีมาก ดีต่อสายตาผมสุดๆ โอเค มีคนยิงมาครับ ยิงมาอย่างนี้ เฮ้ย อันนี้ติดหินปะเนี่ย ยิงมา ยิงเปิด ยิงเปิดแบบ แบบนี้ เอ้ยทำไมมันเบาจังวะ แบบหลายแบบแล้ว หลายแบบแล้ว หลายแบบ ไม่ตายสักทีวะ ฮัลโหล ถึกไปไหน เออ ตายสักทีเว้ย เออ สวยครับ แหม โจรสมัยนี้มันถึกจริงๆเลย เปิด Night Vision โอเค ยังจำเป็นต้องต้องใช้อยู่ ยังไม่สว่างมากขนาดนั้น แต่เราได้ศพแรกมาแล้วครับ ต้องขึ้นไปดีๆ เราต้องภารกิจของเราก็คือการปลดปล่อยตัวประกัน แล้วก็จัดการโจร นี่ไงปะใช่ปะอืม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 บนข้างบน ข้างบน ข้างบน ข้างบนเลย เฮ้ย มัน มันลงมาว่ะ มันลงมา มันลงมา ชิบหายละ โอเค ภารกิจเราภารกิจ stealth ครับ อย่า อย่าแตกมาก อย่าแตกมาก ใครมันยิงมาวะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหลบหลังหลังเนินก่อน มันยิงแบบแม่นเกิน เอาไงลูกพี่ ถ้าจะสู้ก็ลงมาสู้กันดีๆ อันนี้ตัวประกันเนี่ยครับวิ่งแจ้นเลย เฮ้ยไอไอหมอนี่ไม่ใช่ ไอหมอนี่ไม่ใช่ ไอหมอนี่ไม่ใช่ อย่ามาบังตัวประกัน เออ เดี๋ยวตาย โอเคครับ เก็บไปสอง แต่ฝั่งเนี้ยผมยังไม่ไม่ชัวร์เลย ต้องขอเช็ค อ้อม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  หูยอันตรายมาก คือเรามองโจรไม่เห็นแต่โจรเรามองมองเราเห็น โอเคครับ ผมจะค่อยๆไป ภารกิจนี้มันช่างยาวนาน แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมตัดในส่วนที่มันไม่จำเป็นออก ข้างหน้าฝั่งนี้ ยิงกด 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 ข้างบน ข้างบน โอเค ยังมีอีก น่าจะอยู่ตรงหน้าบ้าน นี่นี่นี่แสงกระสุน แสงวิถีกระสุน โหลด ผมเตรียมแม็กสี่สิบนัดมา แล้วก็ต้องฮิวด้วยครับ ต้องฮิวก่อน ไม่งั้นคือไม่รอดแน่ๆเอาอันนี้บั๊ก อันนี้บั๊กไหล ผมไม่ได้กดเดิน ผมไม่ได้กดเดิน ข้างหน้า โอเค ตาย ข้างหน้าอีกที สองคน ผมเห็นคนเดียว เมื่อกี้ตัวประกัน ยิงโดนตัวประกันไปแล้ว มันโหลดกระสุนอยู่ โอเค ตาย สวย โหลด มาฝั่งนี้บ้างครับ เดี๋ยวหลบอยู่ฝั่งนี้ เปลี่ยนมุมมอง หมอบ แล้วก็ฮิว สองอัน โอเค เต็ม ธงยังไม่เปลี่ยนครับแสดงว่าไอ้พวกหมอนี่มันยังอยู่แล้วทำไมตัวประกันมันวิ่งแจ้นอย่างนั้นครับ ไอ้หมอนี่ยังไม่ตาย ยิ้มก่อนโอเคสวยครับล่วงไปหนึ่ง อีกคนหนึ่ง ฮิตหนึ่ง หมอบปะน่ะมันหมอบหรือมันอะไรวะโอเคโหลดกระสุนฝั่งนี้โอเคเท่าที่ผมดูยังไม่เห็นยังไม่เห็น ไปหลบหลังบ้านครับ โอเคเฮ้ยหนึ่งคน ใจเย็นพวกเออเรียบร้อยเรียบร้อย วิจ้าเอ๋จ้าเอ๋แบบนี้จ้าเอ๋ตัวเองแบบนี้หรือเปล่าโอเคครับ พยายามจะไม่ใช้ ยาเยอะเกินไป ไม่งั้นคือเราจะแย่ ผมต้องไปช่วยตัวประกันแบบนี้เลยไหม ทำไมตัวประกันมันวิ่งแบบวิ่งอย่างนี้วะ ผมไม่เข้าใจหรือว่าเขาไม่เห็นว่าเรามาเขาก็เลยแบบว่าวิ่งแจ้นได้ละ <laughs> แบบว่าเย่ดีใจมีคนมาช่วยอะไรอย่างงี้ปะไม่น่าไม่น่าใช่นะดูทรง โอเคด้านหน้า เอ้ยอย่ามาวิ่งตัดหน้าปืนใครสั่งให้สอนใครสั่งใครสอนให้วิ่งตัดหน้าปืนวะ มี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 คนมีคนมีคนมีคน ฮิวก่อน หนึ่งที โอเคหยิบปืนขึ้นมาเร็ว ไอ้นี่ตัวประกันวิ่งโอ้โหแม่ง อย่างยาก อันไหนตัวประกันอันไหนผู้ก่อการร้ายผมไม่อาจทราบได้ แต่ตอนนี้เราก็เก็บไปหลายคนแล้วเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมยิงสวนฮิวก่อนเลยฮิวเต็มเลยฮิวเต็มผมฮิวเต็มผมฮิวใหญ่ เฮ้ย อืมเกือบไม่ทันเกือบไม่ทันฮัลโหล เฮ้ย เสียว <laughs> เสียวเห็นนี้เสียวโอเคทงถูกยึดแล้วตัวประกันเดี๋ยวขอวิ่งไปช่วยก่อนเร็ววิ่งไปช่วยโอเคมี airdrop มาครับเดี๋ยวผมเก็บ airdrop อะไรพวกนี้แล้วก็รอตัวประกันหนี กดฟรีกดฟรี โอเคไปเก็บของก่อนไปเก็บของก่อน คือความยากของมันคือตอนที่เราจะออกไปครับไอ้ตรงเนี้ย <laughs> แม่งยากจริงคือถ้าผมออกไปปุ๊บแล้วแม่งเจอโจรแม่งทะลักเข้ามานี่คือจบ เฮ้ยจะวิ่งหนีไปไหนอะ มาช่วยก่อนนี่ตั้งใจจะมาช่วยนะเนี่ยเออไป เก็บ bandage เก็บกระสุน เอ่อกระสุนกระสุน อันนี้ bandage เต็มยัง ยังไม่เต็มเลย F เฮ้ยกดไม่ได้เหรอ อ๋อมันได้แต่ bandage นี่หว่าใช่ไหมโอเค ปืนพกไม่จำเป็นครับหนีไปเป็นอิสระแล้ว รีบไปเลยพวกไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ปล่อยยัง ไอ้นี่ปล่อยไปแล้ว โอ้โหแยกไม่ออกแต่ตรงหลังคานู่นไอ้ตรงหุบเขานั่นยังไม่ได้ยังไม่ได้ปล่อยแน่นอนครับ ไอ้นี่ปล่อยแล้วอ้าวยังไงกันแน่วะตัวไหนปล่อยแล้วตัวไหนยังไม่ปล่อยวะเนี่ย ไอ้นี่ปล่อยแล้ว What the โอเคครับเดี๋ยวผมว่าผมจะเข้าไปตั้งรับในบ้านก่อนนะเวฟนี้คือ เราต้องผ่าเวฟนี้ออกไปก่อนนะครับถึงจะกลับบ้านได้ ไม่งั้นคือถ้ามันมาแบบจังๆจึ้งๆนี่คือผมแตกแน่นอนอ่ะไอ้ไอ้ข้างหน้านั่นอะไรวะ นั่นไงมาแล้วมาเร็วเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยอุ้ยแรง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 มากแรงมาก อุ้ยตายเลยโอ้ เช็ดโอ้โคตรแรงอ่ะปืนมันแรงจริงถามว่าที่ตายไปรอบเมื่อกี้เสียใจหรือเปล่าบอกเลยว่าไม่รอบนี้กลับมาใหม่พร้อมกับการล้างแค้นสุดแสนจะทรหดเปิดประตูมา เร็ว เนี่ยคือรถมันค่อนข้างที่จะโหดเลยนะปืนบนรถของมันเนี่ยผมว่าโอเคออกมาหออยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวขอสอยไอตัวที่อยู่บนรถก่อนไอตัวนี้น่ารำคาญจริงๆเลยแล้วบอทเกมนี้ไม่ก็อย่างแม่นมันจะแม่นไปไหน ไหนอยู่ตรงไหน Where are you เอ้ยมันยิงมาว่ะ ผมต้องหารถมันก่อนอ่ะผมหารถไม่เจอ โห ทุกคน อย่างเยอะ อุ้ยโจรเยอะมากว่ามันเยอะจริงอะเนี่ยอันนี้เยอะจริงอันนี้เยอะจริงต้องค่อยๆเคลียร์ โอเค ผมไม่ตายด้วยนะดูเหมือนจะไม่มีรถแล้วไหม ผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีรถแล้วครับเดี๋ยวเราเคลียร์ wave นี้เสร็จก็ ก็น่าจะได้ก็น่าจะได้อืมก็น่าจะได้ก็น่าจะได้ยิงไปก่อนยิงก่อนค่อยว่ากันสวยครับ อันนี้ด้วยโอ้โหผมนี่หน้าติดจอแล้วเนี่ยเพราะว่าผมมองไม่เห็นผมนี่น่าจะเอาหน้าแทบอยู่แล้วอืมอืมเบามากครับระยะนี้ โอเคได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยมันยิงมามันยิงมา โดนด้วยนะ อย่าให้มันขึ้นมา โอเคสวยครับสวยครับ เฮ้ย ตอนนี้ผมสามดาวแล้วเห็นแจ้งเตือนเมื่อกี้หรือเปล่า แล้วผมสามดาวแล้วทุกคนสามดาวใช่ไหมเดี๋ยวตอนจบไปดูกันครับตอนนี้เคลียร์โจรก่อน ไอ้นี่ตายยังวะเนี่ย ยังยังยังอย่ามาเนียนอย่ามาเนียนเอาฮอมา ผมจะเอาฮอลงไปเลย เพราะว่ายังไงก็ ผมคิดว่าน่าจะน่าจะหมดแค่นี้คือเอาฮอมาแบบนี้ก็ดีนะถ้ามันมีศัตรูเนี่ยมันก็จะได้ยิงเราไงโอเคอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าส่วนใหญ่อยู่ด้านหน้าส่วนใหญ่ศัตรูอยู่อยู่ด้านหน้าโอเคโอเคลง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  แล้วก็ออกจากฮอ เปิด Night Vision เฮ้ยจริงๆยังไม่ต้องเปิดก็ได้นะ แต่มันก็ใกล้จะมืดแล้วทุกคนเหมือนมีคนมันจะยิงมา โอ้ยมันเป็นโหมด burst นี่หว่าอ๋อปืนนี้ burst ครับ โอเค ได้อยู่นะ เอ้ยนี่ตายยังไม่ได้ <laughs> ตายแล้วตายแล้ว หลอน โอเคครับธงเปลี่ยนยังถ้าธงเปลี่ยนปุ๊บผมจะชิ่งเลยธงยังไม่เปลี่ยนโอเค ถ้าธงเปลี่ยนผมชิ่งถ้าถ้าธงแบบ ไม่อยู่แล้ว โอเคลองวิ่งดูรอบๆก่อนแล้วกันเผื่อมันจะมีใครอยู่แถวๆนี้นะ ประเด็นคือผมยังปล่อยตัวประกันได้ไม่ครบเลย อืม อะไรอะไรโอเคตายไปโอเคตรงนี้น่าจะไม่มีแล้วครับเอ้ยตรงนี้มี ยิงก่อนยิงก่อนเออสวย ธงเปลี่ยนยัง ธงยังไม่เปลี่ยนครับยังไม่หมดโอเคครับแล้วก็หยิบปืนหลักขึ้นมาเฮ้ยผมวิ่งตามตัวประกันไม่ทันจริงเนี่ย เป็นทหารจริงไหมเนี่ย <laughs> ผมเป็นทหารจริงไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ไง มันมีตัวเนียน มันมีตัวเนียนเออเสร็จอ่าจบแล้วครับ การเออเขาเรียกว่าอะไรนะการเล่นในรอบนี้เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยเฮ้ยแต่เองอะ เฮ้ยได้ยินเสียงรถผมได้ยินเสียงรถผมต้องรีบกลับแล้ว ตรงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่รถไม่ใช่รถมันเป็น airdrop ใช่ไหม airdrop ฝั่งเราโอเคครับเดี๋ยวผมถอยกำลังออกเลยแล้วกันครับช่วยทำการก่อนโอเคไปไป ขอหนีก่อนละเอาชีวิตรอดกันเองนะพวกนายนะวิ่งตามไม่ทันจริง <laughs> ผมวิ่งตามไม่ทันจริงกว่าจะทันนี่ต้องรอมันหักเลี้ยวหักหลบฟึบฟึบโอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นฮอแล้วกลับฐานไปรายงานภารกิจกันดีกว่านะครับว่าเราเคลียร์ในส่วนของตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับโจรปล้นขนมปังและจับหมู่บ้านแล้วก็จับชาวชาวนงชาวนาเป็นแรงงานนะครับ ไป Let's go เอาล่ะสรุปภารกิจของเราในวันนี้กับการทำภารกิจที่หมู่บ้านกลางหุบเขาภารกิจของเรานะครับในวันนี้เนี่ยสำเร็จลุล่วงนะครับในการจัดการโจรไปสอง wave แล้วก็ปลดปล่อยตัวประกันนะครับผมแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีความยากลำบากในการตายไปสองรอบเอ้ยตายไปรอบนึงนะครับผมตายไปรอบนึงแล้วก็บินวนกลับไปสองรอบนะครับผมแต่ว่าภารกิจของเราก็เสร็จไปได้ด้วยดี
ด้วยด้วยดีดีดีไหมวะดีไหมดีไหม
เอาล่ะสุดท้ายนี้มีใครสงสัยอะไรเกี่ยวกับภารกิจหรือเปล่าถ้ามีใครสงสัยแล้วก็ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปเลยละกันนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับเป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับ Blackhawk Rescue Mission ไฟว์นะครับใน episode ที่สองของเรากับการทำภารกิจนะครับในหมู่บ้านกลางหุบเขานั่นเองนะครับบอกเลยว่าเหนื่อยมากๆนะครับสำหรับในตอนนี้ทั้งคิดบทในตอนต้นแล้วก็ตอนเล่นเองก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับเพราะว่า ภูมิประเทศมันค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควร <laughs> สำหรับหมู่บ้านนี้นะครับแต่ว่ากว่าจะจบลงไปได้นี่ก็นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาตั้งแต่ต้นจนจบด้วยนะครับยังไงขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับใครชื่นชอบนะครับอย่าลืมกด Like ใครอยากติดตามต่ออย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปหน้านะครับเราจะไปทำภารกิจอะไรหรือว่าเราจะเล่นเกมอะไรหรือว่าเราจะแวะไปเกมอื่นไหมอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะครับที่สำคัญเลยก็คือผมเปลี่ยนชื่อช่องแล้วนะครับหลังจากเราใช้ Road to 100 sub นะครับมาทั้งหมดสามร้อย sub แล้วก็ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็น I am Sank แล้วนะครับเพราะว่าผมชื่อแซงนะครับผมช่องเราเป็นช่องใหม่นะครับแม้แต่หนึ่ง Like หนึ่ง sub หนึ่งคอมเมนต์ก็มีความหมายสำหรับผมอย่างมากเลยยังไงก็ฝากทุกคนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมโอเคครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ขอบคุณที่เข้ามาร่วมรบด้วยกันนะสหายแล้วเจอกันเจอกันนะจ๊ะ